สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาทำพะแนงหมูนะคะ พะแนงหมูของยายก็นี่ค่ะ มีกะทินะคะ ก็มีหมู นี่ค่ะ หมูหมักนะคะ หมูหมักเอาไว้ แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงหั่นไว้กับใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกพะแนงของเราจ้า นี่ค่ะ พริกพะแนงของเรา นี่ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เคี่ยวกะทิให้ขึ้นมันก่อนนะคะทุกคน เคี่ยวกะทิขึ้นขึ้นมันก่อน เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงนัว รสดีนิดหน่อยค่ะ แล้วยายจะใส่มะเขือเปราะด้วยนะคะ เอ้ยมะเขือพวงด้วยนะคะ วันนี้ใส่มะเขือพวงนะคะ พริกพะแนงก็คือซื้อมาจากตลาดค่ะ แล้วก็มาตำ ตำพริกกระเทียมเพิ่มอีกนะคะ หัวตะไคร้ใส่ลงไปนะคะ นี่ ยายก็จะตำตำตำใหม่นะคะ ผสมไป อืม ถ้าเอาแต่ของเขานี่ยายว่ามันจะไม่ อ่า ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยต้องตำเพิ่มอีกนะคะ ต่อไปเราคือเคี่ยวกะทิก่อนจ้า เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะทุกคน กะทิของเราก็แตกมันแล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกลงไปค่ะ พริกลงมาผัดค่ะ หอมกลุ่นจรุนใจเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆไฟเบาๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ เติมกะทิออกไปนิดหน่อย ผัดเคี่ยวให้กะทิ ให้พริกแกงของเราหอมนะคะ พริกแกงของเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจ้า พริกพะแนง พริกพะแนงค่ะ ไม่ใช่พริกแกง ผัดให้หอมไปเลยค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ยายทำไฟอ่อนๆ เร่งไฟนิดหนึ่ง หอมแล้วค่ะ หอมพริกพะแนง หอมแล้ว หอมแล้ว อืม หอมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูใส่เลยค่ะ หอมแล้วก็จะเอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปเลย หมูของยายก็หมักไว้แล้วนะคะ หมักใส่น้ำซีอิ๊ว ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ ซอสหอยนางรมนิดหน่อย หมักไว้ เพื่อว่าไม่ให้หมูเราสดเกินไปนะคะ จะได้นุ่มๆ กะทิลงไปอีก ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ แม่ใส่น้ำปลาด้วย น้ำปลาใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เราจะใส่รสดีด้วยนิดหน่อย สีสันน่าทานไหมคะ ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะใส่เกลือด้วยนะคะอาหารทุกอย่าง ใส่เกลือจะมีรสชาติ เข้มข้นนะคะเติมน้ำไปหน่อย ตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะยายจะใส่มะเขือพวงนะคะ พะแนงของยายก็เดือดแล้วนะคะ นี่น่าทานไหมคะ ยายจะใส่มะเขือพวงไปจ้า นี่ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่คนชอบ ดูบรรยากาศนู้น ต้นไผ่ต้นไผ่ อืมอร่อยมากค่ะชิมแล้วค่ะ ใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าจะใส่ถุงขายนะคะ เดี๋ยวมะเขือสุกก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคนค่ะ นี่ รอ รอมะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มะเขือของยายก็สุกแล้วนะจ๊ะ ยายจะใส่ใบมะกรูดลงไปพริกขี้หนูนะคะขี้หนูซอยนะคะ พริกแดง แต่งสีสันนะคะความหอมนะคะ แล้วก็เติมกะทิลงไปจ้า มันๆไปเลย เอาให้หมดเลยจ้ะ นี่ สุดยอดจ้ะความอร่อย เสร็จแล้วจ้า เป็นอันว่าเสร็จเสร็จนะจ้าทุกคน น่ารับประทานไหมคะ สั่งได้นะคะถุงละสามสิบบาทเอง ค่ะแค่นี้ก็จบคลิปแล้วนะจ๊ะ พะแนงหมูหมัก อร่อยมากๆจ้า สวัสดีค่ะ